ต้องบอกว่าคลิปนี้จะมาเล่นน้อง Golden Week ซับเจ็ดเทพโจรสลัดเลยนะครับผมซึ่งจะทำให้น้องนั้นอมตะนานขึ้นเป็น boost สามแล้วนะครับผมนี่ boost สามตึงๆถึกด้วยเออส่วนเหรียญนี่พิเศษนิดนึงถ้าเกิดโดนตีล้มยนสองพอ skill สองน้อนมาช้ามากนะครับผมส่วน op ช่างหัวมันนะครับ เอาละครับผมไปอยู่กับน้องทาสีนั่นเองนะคะมาแล้วค่ะหนูจะไปวาดรูปไม่ทราบว่าที่นี่มันที่ไหนกันหืมอุ้ยมี The Flash ด้วย <laughs> นี่มันดินแดนที่หนูไม่รู้จักค่ะหนูมาคนละภาคเลยนะคะอืมโอเค หาธงกัน ไม่ไงสีรุ้งแห่งความฝัน อืมดึงโคตรเร็ว <laughs> ดึงโคตรเกรียนอืมเนี่ยครับอมตะสิบวิ cooldown ก็ เราๆถ้าเกตธงน้อยไม่ใช่เกตธงน้อยถ้าธงตามเหมือนจะ cooldown เร็วนะฮะ อืมนี่ทาสีไปเลยนะคะโอเคนี่ดึง ยึดสมิน โอเค สีรุ้งแห่งความฝันเกือบโดน จริงๆ skill เนี้ยแม่งโดนขัดได้นะบอกก่อน ไอ้ทำไรอ่ะ อ้าวเสีย skill ฟรีไปดิโอ้โห หนีดีกว่าค่ะ เจอคนยักษ์ สู้ไงก่อน ให้คิดจะรู้สู้ไปแต่เราดึงธง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอืมตบไปดิโอ้โหคุณคูมาเกือบตาย ฟิง ฟุ้งฟริงกินกล่องแก้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมขอนัวได้ไหมคะขอนัวทีนึงไปแล้วอยู่กับผีเลยหนีก่อน โอ้โหทำอะไรดึงดึงธงไงวะ <laughs> รอก่อนเฮ้ยเก็บธงบนว่าง อย่าอย่าอ้อยอ้อยอ้อย อย่านะอย่านะอย่านะ สวยสวยสวย ฉีกดึงอุ้ยมีคนขึ้นมา อืมดึงก่อน นี่แน่ ไม่ไงโดนไปก่อนหนีก่อนเลยเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ตัวละครมันแบบว่าหน้าบัฟนะอืมอ้าวมันทาสีมา <laughs> อือทาสีเลย เก็บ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 อุ้ยโอ้โหแรงกันวะ อย่าทำหนูอย่าทำหนู <laughs> เฮ้ยแม่งเกลียนว่ะแม่งเก็บถาดพอดี อืมฟุ้งฟริงมาแล้ว โหวิ่งวิ่งสับตีนแตกสับตีนแตก <laughs> สับตีนแตกอืมมาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะดึงเลยค่ะ ดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จอืมดึงเร็วอยู่ดึงเร็วอยู่ ใครเกิดโอ้โห พ่อมาอือหืออุ้ยได้อยู่ ฟุ้งฟิงเดี๋ยวฟุ้งฟิงไปทีนึงอืมมาแล้ว ตบไปทีนะคะติดใบ เจ็บเทพนานด้วยเป็นไงอมตะอมตะ กันธงอะตอนนี้กันธงก็แย่แล้วไม่ใช่ธงเรา <laughs> ฟุ้งฟิงหนีดีกว่าหนูฟุ้งฟิงค่ะหนูไปแล้วชนะพออืมโอ้โห เล่นโคตรยากนะผมบอกเลยผมเล่นไปมือสั่นไป <laughs> ตัวมันเก่า โอเคไปดูเก็บเพจต่อไปนะครับ มาแล้วค่ะอยู่กับ Golden V คนอาจจะบอกผมกระแดะทำเสียงนะมาแล้วไปก่อนตรง C อ่าเขาไม่มากลางจีมากลางก็จะดึงโชว์หน่อยนะอืมอย่างนี้สบายดิมาแล้วค่ะหนูขอดึงฟรีๆชอบไม่มีศัตรูนี่ชอบ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเขาทิ้งธงนะเราลงไปเลยนะ เราฟุ้งฟิ้งไปทีนึงก่อนมาแล้วค่ะหนูพร้อมจะระบายสีให้กับโลกใบนี้อืมสวยอุ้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 ยต่อยทำไม ดึงหูดึงก็เร็วดึงก็เร็วดึงเร็วมาก <laughs> คือไม่เกือบสเทิร์นไปละค่ะหนูไปก่อนสเทิร์นแล้วไงโอ้โหเกือบโดนนะเมื่อกี้โดนนี่น่าจะน่าจะมีมีจุกมีจุก ใครอยู่บนวะ อ่า โล่งอีกแล้ว ฟุ้งฟิงมาละค่ะหนูขอดึงก่อนนะคะมีเวลาสิบวิไม่ถึงด้วย อืมออโต้โอ้โหออโต้สั่งมา อ่าว้าวไปดิ <laughs> อยู่ก็แย่แล้วไปก่อนมันจะครบวิแล้ว ไม่ไหวว่ะ ดึงยากเกิน ถ้าเหมือนตุ๊ดซี่ว่าไปอย่าง มาละค่ะหนูโอ้โหโว้โว้ปู ปูกาปูกาบ โอ้โหปูกราฟลุงแสงอืมอ้าวเฮ้ย เอาวะเอาวะมันมองผมโบไปแล้ว อืมเฮ้ย อ้าวเฮ้ยผมล่องหนอยู่ปะเนี่ย <laughs> นี่ผมล่องหนอยู่ปะเนี่ยเรียบร้อยห้าศูนย์เลยมันไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม ไม่แน่โอ้โหไม่โดนนะ ถ้าโดนเราจะย่นอีกนะมันเป็น passive ดึงเสร็จหรือว่าโอ้โหเรียบร้อยชนะมาเฉยโอเคไปดูเก็บเพชรต่อไปเลยครับ โอเคครับมาแล้วตอนนี้ ตาสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะจ๊ะ อืมอ่าไม่วิ่งแล้วสบายไปแล้วค่ะ โอ้โหแสงมาอีก ฟุ้งฟิ้งไปก่อน <laughs> ได้ได้โหเรียบร้อย นี่แหละ อืมนี่ไง โอ้โหพี่ตัวฝั่งเรา อืมเบิร์ดกะโหลกไปที <laughs> ไป แรงไปเปล่าแรงไปเปล่า มีฮาคิว่ะ รอ skill ก่อน cooldown ช้าไปนิดนึงนะ จะใส่เหรียญ cooldown เร็วก็เดี๋ยวโดน damage อะ ไปละค่ะ หนูย้ายธงนะคะไปแล้วโอ้โหจุกจุกหนีอุ้ยเก็บเก็บของก็เก็บของก็เก็บเนื้อก่อนเก็บเนื้อก่อนอืมโอ้โห โดนบอนนี่วะโดนบอนนี่ อะไร โอ้โหเดินช้า เฮ้ย โอ้โหไม่มี damage เลย ฟุ้งฟริง ไอ้บอนนี่ ทำอะไรตามมาทำไมเนี่ย เฮ้ยบอนนี่มันตามผม โหมันตามผมเลยนะมันลดอายุผมทั้งที่ผมก็เป็นเด็กอยู่แล้ว หนูก็เป็นเด็กอยู่แล้วนะคะน้องบอลอือหือบอนนี่อ๋อ เหนื่อยจังวะแม่งบอนนี่มันไล่ตามเรา แง่เข้ากลางเขาเขาดึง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 ไม่ได้ไม่มีโอ้โห หนีดีก้า โหดูดิแม่งไล่ล่ามันไล่ล่าเรา <laughs> มันทำเพื่ออะไรโอ้โห มันสู้อะไรได้ตัวเดียว ไม่ไหวละ หนีหนีไม่ออกอืมสวยเรียบร้อยดอทำไมระบายสีไปทีนึง สวยขอดึงเลยดึงก่อนดึงก่อนเลย โอ้ยดึงคนเร็วว้ายเรียบร้อยกราฟเร็วกราฟกราฟเอาหน่อยกราฟอืมสวยเรียบร้อยครับผม โคตรเกลียดอ๋อ ไม่กราฟ damage มันเบาจังวะมันฆ่าไม่ได้ไงวะ โอ้โหติด boost อีก บอลนี้โคตรถึก ตอนนี้เราดึงโถไม่ได้โดนใบ โอ้ยเราต้องแยกดึงนะฮะ ตรงบ้านโดนโอ้ยแพทเทิร์นทำอะไรอยู่ ได้ได้ได้ตรงนี้ได้ <laughs> ตรงนี้โล่งดึงเลยจ้า ติดบูทอืมสวย โคตรปวดนะบอกเลย โหซันจีมา โดนเตะไปทีแล้วแต่ว่า skill สองไม่มาว่ะ น่าจะปล่อยล้มอ่ะเมื่อกี้ เอาปะโถโดนแสง โอ้แพ้ปะวะ นิดเดียวครับผมถ้าผมมีมาตาซันจิแต่ซันจิก็น่าดึงได้อยู่เลย <laughs> โอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์เพื่อนได้ดูครับสวัสดีครับ